สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ลมยาง สิ่งที่อยู่ภายในยางของรถทุกคัน และเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของยางรถทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือรถจักรยาน ถ้าไม่มีหรือมีลมยางน้อยเกินไป รถก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และถ้ามีมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดอันตราย เช่นยางระเบิดเป็นต้น ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า ลมยางไนโตรเจน แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่า ลมยางไนโตรเจนนั้นคืออะไร แตกต่างจากลมยางธรรมดาอย่างไร วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับลมยางไนโตรเจน ว่ามีข้อดีข้อเสีย และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ไนโตรเจนนั้นเป็นอะโลหะ โดยมีสถานะเป็นแก๊ส โดยไนโตรเจนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศโลก ที่มีอยู่มากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติแล้ว ไนโตรเจนจะไม่มีกลิ่น รส หรือสี ส่วนข้อดีของไนโตรเจนเมื่อนำมาเติมลมยางนั้นมีดังนี้ครับ หนึ่ง ช่วยลดการระเบิดของยางรถยนต์ เพราะว่าไนโตรเจนนั้นเป็นแก๊สเฉื่อย จะมีการเคลื่อนที่ช้า ทำให้ไม่เกิดความร้อนสะสม และแรงดันของลมยางที่เพิ่มขึ้น ซึ่งการที่เกิดความร้อนสะสมของลมยางนั้น จะทำให้แรงดันในยางนั้นขยายตัวมาก ประกอบกับโครงสร้างของยางที่เสื่อมสภาพ จึงทำให้เกิดการระเบิดขึ้นนั่นเองครับ สอง ไม่ทำให้ล้อกระทะเป็นสนิม เพราะไนโตรเจนนั้นไม่มีส่วนประกอบของไอน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ล้อเป็นสนิม สาม ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น และลดเสียงดังจากรอยต่อตะเข็บของถนนได้ สี่ ไม่ต้องตรวจเช็คลมยางบ่อยๆ เพราะไนโตรเจนมีขนาดอะตอมที่ใหญ่กว่าออกซิเจน ทำให้ไม่สามารถซึมออกผ่านไปทางพื้นผิวของยางได้ ห้า ลมยางไนโตรเจนช่วยเรื่องในการประหยัดน้ำมันได้ เพราะจากผลการทดลองในอเมริกา การที่เติมลมยางไนโตรเจน จะทำให้อุณหภูมิของยางลดลง และส่งผลให้ลดแรงเสียดทานของหน้ายางกับถนนที่น้อยกว่าปกติ จึงทำให้ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ส่วนข้อเสียของลมยางไนโตรเจนมีดังนี้ครับ หนึ่ง หาเติมได้ยากกว่าลมธรรมดา เพราะมีจุดบริการน้อย แถมในการเติมแต่ละครั้งจะมีค่าบริการเพิ่มขึ้นมาด้วย สอง ถ้าหากต้องการเติมลมไนโตรเจน ลองทำการปล่อยลมธรรมดาในล้อออกให้หมดก่อน ไม่เช่นนั้นถ้าเราเติมลมไนโตรเจนลงไปในล้อที่มีลมยางธรรมดาอยู่นั้น ลมยางไนโตรเจนใหม่ที่เราเติมเข้าไป ก็จะแปรสภาพกลายเป็นลมยางธรรมดาในทันที จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของลมยางไนโตรเจนนั้น สามารถช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ ที่ต้องใช้ความเร็วสูงๆได้ แต่ข้อเสียของมันคือความยุ่งยาก และหาจุดบริการเติมได้น้อย ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องพิจารณากันให้ดีก่อนว่า ลมยางไนโตรเจนนั้นคุ้มค่า และเหมาะกับการใช้งานของแต่ละบุคคลหรือไม่นะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ